ดีครับวันนี้
เอ อ
เป็นวันตรุษจีนนะครับผม
จักไรสดไรสดได้ดีเว้ยเออ
ก็
รถได้ไหม
ที่ร้านน้ำหวานคาเฟ่คุณแม่น้ำหวานแจกอั่งเปานะครับแจกอั่งเปา
เอาซองแดงซองแดงเฮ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 งรวยรวยกันทุกคนนะ
บรรดาลูกๆนะครับผมนี่ที่ไหล
เฮงเฮงรวยรวยทุกคนลูก
เฮงเฮงรวยรวยก๋งเห่ฟัดฉ่อยสั้นไทยกลิ่นห้อง
เอาคุย
คืนนี้ให้อังเปาหนาหนานะให้อังเปาเยอะๆเลย
อ่า อ่า ให้ได้เยอะๆคุณแม่บอก อ่า
ไปเป็นคน
เอามันคือมีแจกไปหาน้ำหาทิพย์ได้นี่แจกไปหา
คุณแม่แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนะ อ่า ดู
เอามา ใครยังไม่ได้มาเร็ว น่ะเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เสียงเขาเห็นบ่
โอ้อยู่เจ๊กมาก่อนครับ
อ่ะ ขอให้ร่ำรวยรวยนะครับ
คนแล้วใช่ไหม
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
อ่าแล้วก็ไปยกซองแล้วก็ต่อยตายถ่ายตรงนู้นน่ะ
ถ่ายรูป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไปเดี๋ยวแม่จะไปถ่าย
แต่ระว่างทางเสียรับตาราง
เออ อ๋อ เนี่ยอันนี้คือของพี่วัดนะครับ ไลไลซีซี ร่ำร่ำรวยรวย
เชียงใหม่มันเคยเปิด
วันนี้ใส่ชุดแดง
เฮ้ย
ชุดแดงทั้งร้านนะครับ ชุดแดงทั้งร้านที่ร้อยยกมือเลยที่ร้อย เออ ชุดแดงทั้งร้านเลย โอ้โห
อ่าเสร็จแล้วไปยืนตรงโน้นไปถ่าย
รวยรวยเฮงเฮงครับรวยรวยเฮงเฮง
แล้วเดี๋ยวก็ไปถ่ายหน้าร้านเรา
ครับผม
ผมไปเอา เลื่อนรถขยานรถขยานไปจอด บ้างหน้าได้ให้หมอเนี่ยเอาออกมา
นิสัยรถขยะ
แม่รถ ขยะ
บอกมันเลย
ก็ต้องสวยแท้
โอ้นี่มันจอด อะไรคือ
เอาไปไปถ่ายรูปนะครับ
หน้าร้านเร็วหน้าร้าน
เอาไปถ่ายหน้าร้านก่อนมา มาข้างหน้าตั้ง
เขามาทำอะไรกันครับเนี่ย เขามาทำอะไรกันครับ เขามาทำอะไรกันครับ